โอ้ตายอ่ะ อย่าลืมไปติดตามผมใน Twitch ที วี และก็ทุก live stream หรือว่าคลิปของเรานะครับ จะถูกสนับสนุนด้วยสอโสพลการยาง รับปะยางทุกที่ทั่วไทยไปตำกันได้นะครับ อีอี
ชายได้ชายมันก็เหมือนกันอยู่แล้วไงต้องโดนโดนระเบิดถังขี้อ่ะน้อง
อ๋อ ไม่รู้มาก่อนนะเนี่ย โอ้โฮ พี่ชายกูแม่งแบบ ช่ำชองในด้านนี้เกินไปว่ะลุง
<laughs> กูแม่ง
ไอ้เหี้ย
คำชองคำ
เอ้ยไม่ได้ว่ะ
เอ๊ยกู
ชอง
น้อง
กูแบบ
รู้เยอะรู้ลึกอ่ะ
คิดว่าตัวเองแบบ
ไอ้เหี้ยเอ
เข้าไปลึกอ่ะ
ไอ้เหี้ย ป้ระสบไอ้หนุ่ม
ยไอ้หน้าขาว
ไอ้หนุ่ม
ไอ้หน้าขาวไอ้หน้าขาว
เรื่องบางเรื่องอะ เรื่องบางเรื่องอะ ไอ้ ได้จากสื่อไม่ได้หนุ่มมันต้องแบบประสบพบเจอเองอะประสบการณ์ไง
ไอ้หน้าขาวไอ้หน้าขาว หน้าขาวหน้าขาวหน้าขาว
อัศวิน ลัคกี้
ไอ้หน้าขาว
สักตัวเหอะขอร้องขยี้วิญญาณไอ้เหี้ยนั่นลงไป survey ให้แล้วอ่ะ
เพื่อนจุกว่ะ
โอ้ยเนิร์ด
หมา
ก็แตกนะ
คือลุง ลุงทำอะไรอยู่ลุง
ยืนดูเพื่อน
<chuckles>
กูไม่ไปฉายน้อง
สุดยอด สมเป็นพี่ชายลุงจริง ๆ เลยอะ
ปั่นแล้วกันไอ้เหี้ยเอ้ยตึงเกินเพื่อนมันตึงชิบหาย
เออหนึ่งพัน ชั่วโมงลุง หนึ่งพัน ชั่วโมง ลุงก็จะให้มันล้มครั้งเดียวได้
เฮ้ยหมานี่หว่าคุณนึกว่า
เออ
ไงอะ
เนิร์ด
ก็บอกแล้วหมา
<laughs>
เฮ้ยโดนละ
เฮ้ยเพื่อนไอ้ฉาย
เอาดิ เอาดิ กลับไปจะอุ้มนะ อุ้ม เฮ้ย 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 น่ารักอ่ะ
ไอ้นี่เองเหรอวะไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เหี้ยเอ๊ย
อุ้ยไม่ตื่นเต้นนะแบบชำนาญอะทำหลายรอบอ่ะ
พันสองไอ้เหี้ยพันสองพันสองครับให้เกียรติพันสองด้วย
<laughs>
กูไม่เอากูไม่อยากเอามาก็แบบนี้แหละน้องไอ้เหี้ย
อ้าว
โอ้โฮ ไป เวย์ เก่งเสียแล้ว
ลุงหลอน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 มันหลอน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 
<laughs> ร้อน
ผมมีแรกอ่ะลุงไปทำทรงได้ป่ะไอ้เหี้ยมันจะรู้เรื่องไหมเนี่ย
มันไม่เอาแล้วน้อง
กลับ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 เอาผมมีแรกไงฮีโร่มาแล้ว
ไอ้เหี้ยเอ๊ย
เอา
ไอ้เหี้ยมันไม่รู้เรื่อง
แม่งเสือกวนกลับมา
ไอ้พระอีกาขึ้นหัวได้ไงอ่ะ
ปั่น นั่งปั่นจนอีกาขึ้นหัวอะ คิดเอาแล้วกัน
โอ้โห
กูนั่งปั่นจนอีกาขึ้นหัวอะ
อ้าว
กูนั่งปั่นจนอีกาขึ้นหัว คิดเอาแล้วกัน ไอ้เหี้ยเอ๊ย
ทีมเวิร์คขนาดไหนอ่ะพวกกูทำเพื่อมึงขนาดไหนอ่ะเพื่อน
เออ มึนจัดเลย
เอา มันต้องตายเลยจริงๆว่ะมันต้องโดนสักแขวนแล้วแหละ
เออว่ะเออว่ะ เออว่ะจริงว่ะ
เฮ้ยบูนโดนกระทืบแล้วเหรอ
คืบละ
มาอยู่ไอ้เหี้ยนี่ก็ไม่มึงเอาเหี้ยอะไรกับบูนักหนาวะเนี่ย
มึงก็ห่วงบูเลยก็หนามันจุดใหม่ได้หนุ่ม
มันก็ยังอยู่ของมันนั่นแหละ
จะฮิวไง
มันจุดใหม่ได้
ไปหาพวกมึงนะ
เดี๋ยวแล้วไง
เฮ้ย
มันมันพุ่งได้อีกทีไม่ได้หมานั่นนี่ไง
มันพุ่งได้หนึ่งพุ่งได้สองทีหนุ่มครั้งแรกแล้วก็อีกครั้งหนึ่งก็ควบคุมเลย
สองที
โล่ง เฮ้ยไม่เอาอ่ะ
มันกลับมาฮิวไหมฮิวไหมฮิวไหม
โอ้ยโชคดีเลย
อ่าแล้วเพื่อนลากมาไหม เพื่อนลากมาจริงด้วย
รออะไรอ่ะ
กูปั่นเลยกูปั่นสุดอะ
เอาดิเอากูเอาปั่นด้วยดิงั้น
เอาแล้ววัยรุ่นไฟฉาย
อ้าวงั้นกูไม่ปั่นงั้นกูไปตามเพื่อน
โอ้ย
โอ้โห
ตายยาก เอาหัวแปลกๆละ เฮ้ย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 
เห็นไหมหมดแล้วเอาไปฉายให้ฟิวดีกว่า
กูแรก ไปเพื่อน
เฮ้ยมันจัดเลย
<laughs>
พวกเรามาปกป้องไอ้คนที่เราไม่รู้จักเหรอ
ใช่ อยู่บูนแล้ว
<laughs>
ไอ้เหี้ย กูขยายกูไปละ
<laughs> ไหนครับมันใหญ่
รัก รักรักมันจัดเลยอ่ะตั้งแต่มันเป็นใครวะ
เออว่ะ
มันต้องขอบคุณเราอ่ะ thank you อะไรบ้างอ่ะ
มันเป็นใครเราไม่รู้เลย ไอ้เหี้ยมันต้องมึงต้องบวชให้กูละ
เฮ้ย
เฮ้ยรออะไรรออะไรรออะไรรอเอ้าเฮ้ย
มึงต้องบวช
โอ้ยเหี้ยไม่
เอา
เย้ยหันหลัง
เวไปเวหลอนแล้วว่า
เลยหันหลัง
ไอ้เหี้ยจะรออยู่แล้วโอ้ยเหี้ยวะ ฮิวก่อนไหม ฮิวก่อนไหมเอา
เอาลุงเหรอ
กูจะไปปั่นเองไปช่วยหนุ่ม
เอ้ามันไม่ตามนะ
เอา
โดน
มันเฝ้าอ่ะ
ลงเอาเอาอันนี้ปะเนี่ยจุกตัวเองปะเนี่ยเฮ้ยหนุ่มข้างบนมีข้างบนมีนะ
กูจุกตัวเองเมื่อกี้
สวย
เฮ้ยขอเข้าน้ำเลยนะ
โอ้โหไอ้บาราชิวเกิน เฮ้ยอยู่นิ่งอยู่นิ่งกูจะแลก ไม่ต้องละ ตามมีตามกรรมแล้วกันเพื่อน
ไอ้เหี้ยเพื่อนตายจริงนั้นน่ะ
มันอยู่ไหนวะ ผมจะแลกเลือดให้มันเนี่ย
ไอ้ยอยู่ อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังน้องไปข้างหลังแล้ว
มาแลก
ว่าทรงนี้มันมีนี่ว่ะ
แลกแลกไหมไม่แลก ไม่แลกไม่บล็อกไม่แลกไม่บล็อก เฮ้ยเจอกู เฮ้ยไม่เอาผมเลยว่ะ
<laughs> จะเอาเพื่อนคนเดียวเลย
ผมรออยู่ผมรอมันอยู่ผมรอมันอยู่
โอเคกูกลับมาแล้ว
เพื่อนรู้มือปะเนี่ย <laughs> เพื่อนรู้มือปะเนี่ย เอาพับทำไม
เอ้าหลง
เนี่ยแล้วก็เป็นซะอย่างเงี้ย ล้มแล้วล้มแล้วแหละจะล้มแล้วแหละ
ไม่ล้มไม่ล้มไม่ล้ม
ไกลแล้วแหละตรงเนี้ยยังไงก็ล้ม เออตายอ่ะ
เพื่อนเหรอ
เออ ล้มแล้วล้มแล้วล้มแล้วเอ้ยชี้ไปล้ม
เออ
หมากัดอยู่แม่งวางไม้ด้วยเหรอ
ถ้าเกิดหมากัดอยู่เราสามารถดึงดึงช่วยเพื่อนได้นะหนุ่ม
บล็อกไอ้เหี้ยกูบล็อกสุดใจ
หนุ่ม
หมอหมอ
หมากัดอยู่เรา
กูบล็อก
หมอ
วิ่งเราวิ่งเราวิ่งโดนหมามันก็ปล่อยนะหนุ่ม
สุดใจ บล็อกสุดใจ
เฮ้ยโดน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  อ่ะมึงไม่โดนแลกเลือดยังไงก็ต้องโดนเนี่ย
แลกเลือดเลยหนุ่มแลกเลือดเลย
ไม่ได้มันมัน ลุง เชียร์แล้ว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 ลุงเชียร์แล้วเชียร์แล้วเชียร์แล้ว
อ่ะกูช่วยแล้วนะหนึ่งทีแล้วนะ
เชียร์เลย <laughs> เฮ้ยเพื่อนโดนเพื่อนโดนไปไปหาเพื่อนเลยเดี๋ยวฮิวเองไง เดี๋ยวเพื่อนแตกว่ะ ไม่ทันแล้วแหละ
เอ้ยไม่ไหววะ
เอาเอามันเอามัน
ไม่ไหวไม่ไหวเอ้า
เฮ้ยสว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 ย
ฟันมั่ว เอามันงง อืมแล้วกูบล็อก
สุดชีวิตว่ะภารกิจคือช่วยมันนะ
แล้วอย่างนี้กูบล็อก กูบล็อกทั้งที่หมากัดกูอย่างเงี้ยแหละ
เออ
สุดชีวิต
แล้วกูบล็อกทั้งที่หมากัดกูอย่างเงี้ยแหละ
เฮียกูไม่ออกนะ
ลงไปลงไปลงไปผมคิดเองได้ผมคิดเองได้
อันนี้กูไม่ออกนะ อันนี้กูไม่ออกนะ
กูบล็อกล้มนะกูบล็อกล้มนะ
เออบล็อกล้ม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 ไอ้ต่อต่อคิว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 อันนี้
ประตูอยู่ไหนวะ
เอ้ยไหนกูหมากัดกูทัน
เออ
ประตูอยู่ไหนวะ
เอาดิ เอาดิ <laughs> เอาดิ เอา
คิวเอา
เอา
เอาเอากูเฉย
เอาแล้วฟันพลาดเอา
สี่สิบสองได้ตัวเนี้ย
อัดผิด
เพื่อนอยู่ข้างล่างเหรอ
เอากูหลุด
อยู่ไหนวะ เพื่อนเนียนแล้วแหละ
กูแตก เฮ
ผมยังแลกไม่ได้ว่ะ
้ยออกเลยเพื่อนอยู่ไหนเพื่อนอยู่ไหน
กูลงฮิวเพื่อนกูลงฮิวเพื่อนนะผมฮิวเพื่อนใต้ดินฮิวเพื่อนใต้ดินอยู่
กูเปิดประตูรอแล้วกัน
เออเออเออ
อ้าวได้ที่ไหนอะ
คนอื่นเราตาย เราตายได้นะเว้ยแต่เพื่อนห้ามตาย
เปิดประตูไม่ได้เปิดประตูไม่ได้ อีกประตูนึงอยู่ไหนวะ
ไม่ขึ้นแล้วไม่ขึ้นแล้วออกเลยออกเลยก็ได้ออกเลยก็ได้แม่งเพื่อน
ได้ตัวนี้ผมว่ายังไงก็ช่วยได้ตัวเนี้ย
ได้ได้ได้ ออกเลยออกเลยไม่หนุ่มมันเป็นความตั้งใจของเขาหนุ่ม
อ่ะ
เองเคารพการตัดสินใจของเขาดี
เออเฮ้ยแม่ง เฮ้ยเหี้ยเพื่อนมาช่วยกู
ยังไงก็ต้องมาเห็นปะ
ไอ้เหี้ยเพื่อนมาช่วยโคตร
เราซื่อมาขนาดนั้นน่ะไอ้เหี้ยแม่งจงรักภักดีแบบความแบบความซื่อสัตย์
อื ม
ประตูผมเก้าเก้าแล้วอ่ะ
โอ้โหเปิดประตูลุงคือแบบ
ยังไม่ได้หรอ
แอบแอบเปิดประตูลุงได้ไหมวะขอแอบไปเปิดประตูลุงก่อน
มันมันมันดูประตูอยู่อะ
เฮ้ยกูโคตรอยากมี perk perk ไอ้กดเยี่ยมเลยอะ จังหวะนี้แหละฮึบ
เอ้า
ก็ไปสิ
ไอ้น้อง
ลุงบล็อกทีนึง
กูบล็อกกูบล็อกทีนึง โอเค
ไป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  เดี๋ยวแล้วกูกูจะโดนตีไม่ได้ เอ้ากูไม่โดนตีจริงด้วย วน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  ขวามาขวามา
ไม่ได้ว่ะ
อุ้ยยังไม่ถึงไม้
ประตูก็เข้าแล้ว
บล็อกกูบล็อก
ประตูก็เข้าประตูก็
เปิดให้กูเปิดให้ได้กูเปิดให้ได้กูเปิดให้ได้เฮ้ยกูเปิดทัน
หมดแล้วยังล่ะหมดแล้วมั้งมีไม้เข้าไม้
เปิดให้ได้ กูเปิดให้ทันกูเปิดให้ทัน
เพื่อนอยู่ไหนวะฮิวพละพละฮิวพละฮิว
เปิดให้ทัน
เฮ้ย ไอ้น้องไอ้น้องนิดเดียว
ไม่ทัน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  ทัน
หมุนนี่หมุนหมุน
คานมาคานมาคานมา
หมุนไม่ได้
คานมาไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มอีกทีนึง
โอ้โหเพื่อน
โอ้โหไม่ทันว่ะ
เยอะ
เพื่อนไปไหนวะ
ไอ้เหี้ย
เอ้า
ไม่ไปไหนวะ
เพื่อนเพิ่งมา
แล้วกูฮิวไม่ได้แล้ว
แล้วกูแม่งกะจังหวะไม่ถูกไอ้เหี้ย
ยังไงอย่าทำอย่างนั้น
ไอ้เอ้ยกูหาแบบกูหาขอบไม่เจอว่ะเฮ้ยเอ้ยมันแขวนข้างหน้า
โอ้แทนที่จะ แทนที่มันจะไม่เจ็บ
เอ้ยเฮียแทนที่จะไอ้นี่ อือ
จังหวะนี้แหละหนุ่ม
อ่าเรียบร้อย
ก็โชคดีแล้วกันเว้ย
อ่ะ
สสวย
อ่ะ กูบล็อกให้
อ้าว อุ้ยอุ้ย
ตาย
เกือบเกือบ
อุ้ยเกือบไม่ได้ออก
ไอ้เหี้ยเอ้ยเกือบไม่ได้ออก
โอ้ไม่ได้แล้วอ่ะ
แทนที่มันจะไปเมื่อกี้
สุดท้ายเรารอดมันไม่รอดว่ะ
ไอ้เหี้ยสุดไอ้เหี้ยช่วยเกือบตาย
ถ้าเกิดเมื่อกี้มันมันตายแล้วอะแล้วมันออก ดูไปเลยอะ
ไม่มันไปยืนให้เจ็บทำไมวะ
เฮ้ยแต่แต่อย่างน้อย
ก็เสียดายเลย
เมื่อกี้เมื่อกี้ไม่น่าเลยเมื่อกี้ไม่น่าเลย
เออไม่งั้นเราได้แล้วออกหมดแล้ว
อืม
โอ้โหแต่